แตกต่าง
ค่ะ เออเอาสำหรับตัวกี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับตัวกี้อะส่วนมากอะที่ผ่านมาเนาะทุกคนก็จะเห็นว่าเราเล่นเป็นแบบ comedy rom-com บ้างอะไรบ้างผีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแทบเรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่าไม่เคยดราม่าแบบทั้งเรื่องขนาดนี้อะค่ะก็เลยพอเรามาอ่านบทอะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันดราม่าแบบหนักดีแล้วก็มันเป็นดราม่าที่คนเข้าถึงได้ง่ายเป็นปัญหาชีวิตที่ very classic อ่ะอืมเป็นปัญหาชีวิตที่แบบ
อ่า
so classic แล้วก็เอ่อหลายคนน่าจะสามารถแบบ คือมันเอา relate ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือปัญหาชีวิตในครอบครัวว่างั้นเถอะ
ใช่ปัญหาชีวิตครอบครัวคู่สามีภรรยา
คู่คู่สามีภรรยา
คนที่มีลูกแล้วเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยคิดว่าคนไทยน่าจะชอบอะไรแบบนี้ด้วยก็อืมไม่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 เคยมีโอกาสได้เล่นแบบ
แล้วของมุกดาล่ะคะ
แบบนี้
นี้ค่ะ
อ่ะแล้วมุกดาล่ะลูกเป็นยังไงในเรื่อง
ค่ะของหนูก็จะเป็น ในเรื่องดราม่าเหมือนกันค่ะคือก่อนหน้านี้เราก็เล่นดราม่ามามาค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันจะยากขึ้นตรงที่ว่าเหตุการณ์ดราม่าในเรื่องนี้มัน เราไม่เคยเจอแล้วมันมันยากมากๆที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะจะเจอในชีวิตกับ
อ๋อ เคยไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มา
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่เคยมีจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เอ่อเป็น
dark เนาะ
ด้วย dark
อื
คือบุษบา
ม
dark มากคือเขาโตมากับไม่มีเลยแล้ววันหนึ่งเขาพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองมีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามจะอยู่ในจุดที่สูงสุดตลอดเวลามองหาสิ่งที่ดีที่สุดอยากอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดมาประดับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากๆก็เลยรู้สึกว่า character เนี้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยากมากๆแล้วมุกก็ไม่เคยเจอ
อืม
ต้องเค้นเค้นอารมณ์มากเลยเพราะเราต้องพัวพันกับผู้ชายหลายคนอยู่เหมือนกันสำหรับมุกดาใช่ไหม
ว้าวมาก
เรามาก
คำถามดูคุ้มเนี่ย
คุ้ม คุ้ม
อ่าถ้าพูดถ้าพูดก็จริงค่ะด้วยด้วย character อย่างที่บอกว่าคือด้วยบุษบาทำงานเป็นอ่าคนขาขายของ luxury ซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็ต้องทำยอดนู่นนี่นั่นเขาก็เจอคนเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่า
อ่า
เขาก็มีความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้เจอกับคนที่ดีความรักที่ดีมีเงินหรือว่าอะไรแบบนี้ด้วยฉะนั้นทางเดินของเขาเขาก็เลยแบบมองแต่ว่า ฉันจะทำยังไงฉันถึงจะได้สิ่งนั้น แล้วแล้วเขาก็ลืมมองสิ่งรอบข้างไปจนทำให้เขาเดินทางผิดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้เส้นเรื่องมันเป็นยังไงครับตัวละครแต่ตัวมันเกี่ยวโยงกันยังไงอะ
คือเส้นเรื่องอ่ะต้องบอกว่ามันมีทั้งหมดสามเส้นเรื่อง เส้นเรื่องของกี้กับพี่พุธ
อืม
เส้นเรื่องของโมกกับ หลายๆคน
อืม
แล้วก็มีมิ้นท์ชาลิดาอีกคนหนึ่งที่มีเส้นเรื่อง เส้นเรื่องของเขาก็จะประมาณแบบว่าเอ่อคู่ที่เหมือนแบบแต่งงานกันมาตั้งแต่แบบวัยรุ่น แล้วก็หลังๆคือเริ่มแบบหมด passion เรื่องคู่ เรื่อง passion เรื่องการใช้ชีวิตตัวเอง แล้วก็มีการแบบ เปลี่ยนผันมีหนุ่มเข้ามาหนุ่มหนุ่มหนุ่มเด็กเข้ามาอะไรอย่างนี้ในโซนโซนของเขาของเราก็อย่างที่บอกว่าเป็นแบบปัญหาชีวิตของวัยที่แบบว่ามีลูกมีสามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็จะเป็นสามเส้นเรื่องแต่มันก็จะมีอะไรที่มาเกี่ยวโยงกันเพราะว่าตัวละครสามตัวเนี้ยมาปะมาเจอกันในร้านหินก็จะสายมูอีก
อืม อื ม
ก็มีการเจอกันเพราะว่า มีการมูหินก็เลยรู้จักกันค่ะก็เลยมีการแบบปรึกษาเรื่องความรักของกันและกัน
อืม
เล่นไปแล้วรู้สึกเป็นไบโพล่าเองไหม
ไม่ได้เป็นไบโพล่านะแต่ว่าแค่แบบว่ามันเหนื่อยจังเลยอ่ะมันแบบด้วยความที่เวลาแบบมันเล่นอะไรที่มันเครียดเครียดแล้วมันแบบว่า มันเหมือนมันใช้พลังมันกินเหมือนโดนสูบวิญญาณออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเราไม่เคยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน พอแบบเสร็จปุ๊บนี่คือแบบต้องช่วงวันวันที่ไม่ได้ถ่ายอะค่ะคิวที่ไม่ได้ถ่ายนี่คือต้องแบบ recharge พลังตัวเองเลยอะไม่อย่างนั้นนี่คือแบบว่าเฮ้ยฉันจะนอนตายแล้วหายไปจากโลกนี้อะไรอย่างนั้นเลยแบบโอ้มันเครียดมากเลย
ที่ในเรื่องของ love scene นะเรื่องนี้มันต้องมี love scene แน่
มีมี love scene ด้วยค่ะ
เออ อย่างอย่างของกี้มี limit ขนาดไหนสำหรับ love scene ในการเล่นในเรื่องนี้
ก็คือของกี้มันก็อยู่ใน limit ที่เราเราคือคือเราไม่ได้คิดหรอกแค่ว่าเราเราอ่านในบทแล้วก็แบบพอจะแบบนึกนึกภาพนึก feel ออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็โอเคอยู่ใน scope ที่เราโอเค
ต้องปรึกษาคุณสามีก่อนเลย
ไม่ไม่ต้องบอกไปเลย
ไม่ต้อง
ก็คือเซอร์ไพรส์เลย
ก็คือ คือไป
ไม่ต้องบอกไปเลย
ก็คือได้เห็นได้ได้เห็นเป็นเป็นนี่เลย
ได้เห็นพร้อมกัน
ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
อย่างอย่างมุกล่ะ
เราจะไม่
เออมุกอะมุก
มุกดาต้อง
พูด
หลายคนไหม
เตรียมตัวแค่ไหนเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ
ใช่
แต่ละคนคือเอลิสหมดเลย
เออ
จริงๆตอนอ่านบทก็รู้รู้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะ
รู้ชะตากรรม
รู้ชะตากรรมประมาณหนึ่งแล้วว่าต้องเจอหนึ่งสองสาม
เออ
แต่ว่าด้วยด้วยบทนะคะมันมันดำเนินไปให้ถึงจุดนั้นอยู่แล้ว คือถามว่าเราเต็มที่ไหมไม่เราเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็โชคดีด้วยที่พี่ๆทุกคนที่ที่เล่นกับปุ๊กอะค่ะเขาเขามีจังหวะเขามีอะไรต่างๆที่
อืม
save เราด้วยทำให้มันภาพมันอาจจะดูจริงมากๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอะมันหลบหมดเลย
อ๋อ
หลบหมด
อันนี้พูด safe
เอ้ยอันนี้พูดจริงๆพี่อนันดา
อ๋อ เล่น safe อืม
ใช่แต่ว่าถามว่ามันมีการจูบไหมมันมีค่ะแต่ว่ามันมันมีเรื่องเทคนิคช่วยเยอะมากมันเลยทำให้ภาพสมจริงขึ้นมาด้วย
ไม่มี stand-in
ไม่มี ไม่มี stand-in ค่ะแต่ว่าแต่ว่ามีการแบบมันจะมีจังหวะช่วยค่ะที่มันเหมือนจะโดนแต่ว่ามันก็แค่แบบ
อ่า
อ่า
อ่าเชียร์
เชียอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือถ้าพูดง่ายๆคือมันคือ limit ของเรา
มี limit ด้วยค่ะ
เล่นกับหนุ่มคนไหนรู้สึกว่ายากสุดอะคะมุกดาเข้าฉากไหนยากรู้สึกยากสุด
พี่อนันดา
เออ
แต่
อืม
แต่ว่าพี่อนันพี่อนันดาเพราะว่า ด้วยความพี่อนันดาเป็นรุ่นใหญ่เนาะเราเราเลยเกรงเป็นพิเศษ แต่ว่าพี่อนันดาเป็นเป็นคนที่ถ่ายเร็วที่สุดผ่านเร็วที่สุด
อืม
เพราะพี่อนันดาช่วยหนูเยอะมาก เพราะพี่พี่และพี่อนันดารู้จังหวะแบบ จังหวะ love scene แบบ
อืม
เขารู้จังหวะดีมากค่ะ
ประสบการณ์เขามากกว่าเรา
คือเขาหลบให้หนูแบบหมดเลยอ่ะแบบโดนน้อยน้อยมากๆแล้วแบบก็ดีใจมากๆที่แบบพี่เขาช่วยด้วย
อืม
เอาเอาแล้วมุกดาอย่างอย่างร่วมงานกับกับมาร์กี้อะคะกับมินนี่เป็นไงบ้างถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ร่วมงาน
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกทั้งทั้งกี้แล้วก็มิ้นท์ไม่เคยร่วมงานกับมุกดา
ใช่ อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกที่เจอพี่พี่กี้แล้วก็พี่มิ้นก็ตื่นเต้นมากๆค่ะตอนตอนที่รู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ดีใจ
เลย อืม
ดีใจมากๆที่ได้เจอ
เช่นกันเราก็ตื่นเต้นเนาะเพราะเราไม่ได้แบบถ่ายละครมาก็สักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเข้าฉากก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยอะไรมันก็ มันก็โฟลว์ของมันดีเนาะอืม
อืม ใช่ค่ะก็ด้วยตอนแรกพี่มิ้นก็แบบชวนคุยพาแบบไปเราไปกินข้าวกันไหมเผื่อเราเจอกันก่อนเราจะได้แบบไม่ไม่มีการเกรงมากเพราะก่อนหน้านี้หนู่ก็แอบรู้จักกับพี่มิ้นมาก่อนอ่าแล้วก็เลยแบบได้รู้จักกับพี่กี้ก็แบบไปกินข้าวละลายพฤติกรรมกันนิดนึง
อื ม ใช ไปกินดื่มกินดื่ม
ไอซ์เบรกกิ้ง
ละลายเลย
ice breaking ละลายเลยละลายหายไป
ละลายเลย
โอเคสุดท้ายอ่ะฝาก
ฝากเลยค่ะ
อ่ะความเข้มข้นที่ชวนติดตามสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ติดตาม
ค่ะก็ต้องฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ TheThirstyThirty นะคะสามสิบเพิ่งเริ่มต้นก็เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้ววันที่ ยี่สิบแปด สิงหานี้นะคะที่ ดิสนีย์ใช่
Disney Plus Hotstar ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ รับรองว่าเรื่องนี้สนุกเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วก็มีนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าคุ้มแน่นอนค่ะถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายถ่ายรูปก่อน
ได้สิค่ะ
ไปแลกกันเหรอ
ถ่าย
ต้องไปคู่กันก่อนมุกดาไปคู่กับพี่กี้ก่อน
คู่เลยอ่ะ